เคยกินซูชิไหม ถ้าเคย คุณจะรู้ว่ามันมักห่อด้วยสิ่งลื่นๆสีเขียวที่เรียกว่าสาหร่าย มันเป็นที่นิยมอย่างมากในอาหารเอเชีย แต่คนในส่วนอื่นๆของโลกไม่นิยมกินกันมากนัก นี่คือข้อเท็จจริงบางอย่างที่จะเชิญชวนให้คุณอยากเอามาใส่ในอาหารของคุณ 1. ดีต่อสุขภาพลำไส้ของคุณ น้ำหนักแห้งของสาหร่ายเป็นไฟเบอร์บริสุทธิ์มากถึง 75% และมันมากกว่าที่มีในผลไม้และผักส่วนใหญ่ ไฟเบอร์ช่วยย่อยอาหารด้วยการป้องกันอาการท้องผูกและทำให้คุณรู้สึกอิ่มได้นานขึ้น นอกจากนี้อัลจิเนตซึ่งเป็นสารในสาหร่ายสีน้ำตาลยังช่วยเสริมสร้างเมือกในลำไส้ที่ปกคลุมผนังลำไส้ ยิ่งไปกว่านั้นสาหร่ายทะเลยังมีน้ำตาลชนิดที่ช่วยเพิ่มการเจริญเติบโตของแบคทีเรียที่ดีและผลิตกรดไขมันสายสั้นที่ช่วยบำรุงเซลล์ที่อยู่ในลำไส้ของคุณ 2. ช่วยคุณลดน้ำหนักได้ เนื่องจากสาหร่ายอุดมไปด้วยไฟเบอร์ การกินสาหร่ายจึงมีประโยชน์ต่อผู้ที่พยายามลดน้ำหนัก อย่างที่ฉันได้บอกไปแล้วว่าไฟเบอร์ทำให้การย่อยอาหารช้าลง และนั่นคือเหตุผลที่คุณจะรู้สึกอิ่มนานขึ้น วิธีนี้ช่วยลดปริมาณแคลอรี่ของคุณได้ นอกจากนี้ฟูคอกแซนทิน ซึ่งเป็นเม็ดสีในสาหร่ายสีน้ำตาล อาจช่วยลดไขมันในร่างกายได้ ในการวิจัยปี 2014 ที่มหาวิทยาลัยนิวคาสเซิล ผู้เข้าร่วมกินขนมปังที่ผสมสาหร่าย และพวกเขาลดการดูดซึมไขมันลงถึง1 ใน 3 3. ช่วยปกป้องเซลล์ในร่างกายของคุณ อย่างที่คุณทราบกันดีว่าอนุมูลอิสระไม่ดีต่อสุขภาพของคุณ เนื่องจากมันทำลายเซลล์ทำให้เจ็บป่วย และทำให้แก่เร็วขึ้น สาหร่ายทะเลไม่เพียงแต่มีวิตามิน A C และ E ที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระเท่านั้น แต่ยังมีฟลาโวนอยด์และแคโรทีนอยด์ที่ขึ้นชื่อในเรื่องการปกป้องร่างกายของคุณจากอนุมูลอิสระด้วย ตัวอย่างเช่นฟูโคแซนทิน ซึ่งเป็นแคโรทีนอยด์ที่ได้พูดไปแล้ว จะปกป้องเยื่อหุ้มเซลล์ได้ดีกว่าวิตามิน A และทำงานได้ดีกว่าวิตามิน E ถึง 13 เท่า 4. ให้วิตามินและแร่ธาตุมากมาย สาหร่ายอุดมไปด้วยธาตุเหล็ก ทองแดง ไรโบฟลาวิน และแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์อื่นๆอีกมากมาย ยิ่งไปกว่านั้น โปรตีนที่พบในสาหร่ายสไปรูลินาและคลอเรลลาเป็นประเภทของสาหร่ายที่ฉันจะบอกคุณทีหลัง มีกรดอะมิโนที่จำเป็นทั้งหมด นอกจากนี้ยังมีไขมันโอเมก้า 3 และวิตามิน B12 ในสาหร่ายทะเล เพราะงั้นคุณจะได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์มากขึ้น เพียงแค่โรยลงบนอาหารของคุณ 5. ช่วยให้ฮอร์โมนของคุณสมดุล สาหร่ายมีความพิเศษเนื่องจากมันดูดซับไอโอดีนจำนวนมหาศาลมาจากมหาสมุทร และถ้าไม่มีสารอาหารนี้ต่อมไทรอยด์ของคุณจะสร้างฮอร์โมนบางชนิดไม่ได้ ฮอร์โมนเหล่านี้มีความสำคัญมากในการควบคุมการเจริญเติบโต ระดับพลังงาน และซ่อมแซมเซลล์ที่เสียหายในร่างกายของคุณ หากร่างกายของคุณผลิตได้ไม่เพียงพอ คุณอาจมีน้ำหนักที่เปลี่ยนแปลง เหนื่อยอย่างต่อเนื่อง หรือคอพอก 6. ทำให้หัวใจของคุณแข็งแรงขึ้น คอเลสเตอรอลสูงเป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญของปัญหาเกี่ยวกับหัวใจ โชคดีที่สาหร่ายลดระดับคอเลสเตอรอลได้ นอกจากนี้ยังมีคาร์โบไฮเดรตที่เรียกว่าฟูแคนในสาหร่ายที่ช่วยป้องกันไม่ให้เลือดแข็งตัวมากเกินไป ซึ่งเป็นอันตรายต่อหัวใจของคุณด้วย ในการวิจัยพบว่าฟูแคนมีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับยาละลายลิ่มเลือด 7. ช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดของคุณให้เป็นปกติ และฉันต้องพูดถึงสารฟูโคแซนทินอีกแล้ว นักวิทยาศาสตร์ชาวญี่ปุ่นพบว่ามันอาจช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ สารนี้มีประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีภาวะดื้อต่ออินซูลินโดยพันธุกรรม และมีแนวโน้มที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับน้ำตาลในเลือดสูง นอกจากนี้ยังมีหลักฐานว่าสารในสาหร่ายที่เรียกว่าอัลจิเนตช่วยลดการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดได้ 8. ทำให้เส้นผมของคุณสุขภาพดีขึ้น สาหร่ายอุดมไปด้วยคอลลาเจน ซึ่งมีหน้าที่ในการฟื้นฟูเส้นผม และทำให้ผมหนาขึ้น นอกจากนี้วิตามิน A C และสังกะสีที่มีในสาหร่ายบางชนิด ก็ช่วยให้ผมของคุณยาวเร็วขึ้น คุณรู้จักอาหารอื่นๆ ที่ช่วยในเรื่องการเติบโตของเส้นผมบ้างหรือเปล่า บอกให้ฉันรู้ในคอมเมนต์บ้างสิ 9. ช่วยให้คุณกินอาหารเพื่อสุขภาพ ยอมรับเถอะว่าการกินสาหร่ายทะเลกับเบอร์เกอร์หรือเฟรนช์ฟรายมันจะดูแปลกๆ มันเข้ากันได้ดีกับสตู ผักเต้าหู้ และผัดต่างๆ เพราะงั้นการเพิ่มสาหร่ายลงไปในอาหารของคุณ จะทำให้คุณต้องเลือกอาหารที่ดีต่อร่างกาย ตอนนี้ฉันแน่ใจว่าคุณกำลังวางแผนไปซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านเพื่อซื้อสาหร่ายมาใส่ตู้เย็น แต่ก่อนที่คุณจะซื้อ คุณไม่ควรลืมว่าสิ่งที่ดี ถ้ามันมากเกินไป มันก็ส่งผลเสียได้เหมือนกัน และส่วนผสมชนิดนี้ก็ไม่มีข้อยกเว้น อย่างที่ทราบแล้วว่าสาหร่ายทะเลมีไอโอดีนสูง แต่ปริมาณแร่ธาตุนี้ในแต่ละวันไม่ควรเกิน 1.1 กรัมสำหรับผู้ใหญ่ หากร่างกายของคุณได้รับไอโอดีนมากกว่านั้น ต่อมไทรอยด์ของคุณอาจโตขึ้น นอกจากนี้อาจทำให้อาเจียน คลื่นไส้ ท้องเสีย และแม้แต่เกิดปัญหาผิวหนัง หากคุณกินยาละลายลิ่มเลือด ควรหลีกเลี่ยงการกินสาหร่ายที่อุดมไปด้วยวิตามินเค วิตามินนี้อาจทำให้ยามีประสิทธิภาพน้อยลง หากคุณมีปัญหาเกี่ยวกับไต คุณอาจมีอาการคลื่นไส้และอ่อนแรง เนื่องจากสาหร่ายมีโพแทสเซียมในปริมาณที่สูง ซึ่งร่างกายกำจัดออกเองไม่ได้ สรุปแล้วคุณควรปรึกษาแพทย์เกี่ยวกับการเพิ่มสาหร่ายทะเลในอาหารของคุณ เพื่อให้แน่ใจว่าร่างกายของคุณรับมือกับมันได้ แพทย์จะบอกว่าคุณกินสาหร่ายได้มากแค่ไหนในแต่ละวัน โดยไม่มีผลข้างเคียงตามมา ได้เวลาพูดถึงสาหร่ายประเภทต่างๆแล้ว ซึ่งมีอยู่ 7,000 ที่กินได้ โอโกโนริ ชนิดนี้เรียกอีกอย่างว่ามอสทะเล มันมีสีม่วงเข้ม และมักใช้ดองหรือใช้ในสลัด ส่วนผสมนี้ยังเป็นที่นิยมในแถบแคริบเบียน และในฮาวายด้วย พวกเขาใส่ในยำปลาดิบ นอกจากนี้โอโกโนริยังใช้ในการผลิตวุ้น ซึ่งเป็นสารแทนเจลาตินสำหรับมังสวิรัติ คุณใช้โอโกโนริแบบเส้นหรือผงแห้ง และเอามาทำเยลลี่ พุดดิ้ง และคัสตาร์ดได้ คอมบุ สาหร่ายสีน้ำตาลนี้มักเป็นเส้นใหญ่ๆ ชาวญี่ปุ่นใช้เป็นเครื่องปรุงรสสำหรับซูชิ และเป็นส่วนประกอบหลักของน้ำสต๊อกใส แต่มีรสชาติที่เข้มข้นที่เรียกว่าดาชิ ถ้าคุณมีแบบผง คุณก็เอามาชงชาญี่ปุ่นยอดนิยม ชาหมักคอมบูชาเองได้ โนริ ประเภทนี้เป็นที่รู้จักมากที่สุด มันมักจะอัดเป็นแผ่นบางๆ แห้ง สีเขียวเข้มหรือสีดำ ใช้ทำซูชิโรหรือเป็นของว่าง แผ่นโนริแห้งหรือปิ้งอาจจะนิ่มและเละจากความชื้นในอากาศได้ง่าย ควรเก็บไว้ในภาชนะที่ปิดสนิทจะดีกว่า วากาเมะ สาหร่ายนี้มีรสหวานเล็กน้อยและมีเนื้อเนียนจึงเหมาะสำหรับสลัด นอกจากนี้ยังเป็นหนึ่งในส่วนผสมหลักของซุปมิโซะ วากาเมะส่วนใหญ่ขายแบบแห้งและดองเค็มในแพ็คสูญญากาศ ขนาดของมันจะขยายอย่างมากในระหว่างการทำอาหาร และถ้าคุณต้มนานเกินไปเนื้อสัมผัสก็จะลื่น โดส อันนี้ดูเหมือนกะหล่ำม่วงมาก และค่อนข้างมีเอกลักษณ์ เพราะมันมีรสชาติเหมือนเบคอน นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยโอเรกอนสเตทปลูกโดสครั้งแรกในปี 2015 ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ฟาร์มขนาดเล็กหลายแห่งก็ประสบความสำเร็จในการเพาะสาหร่ายทะเลชนิดนี้ไม่เพียงแค่มีรสชาติเหมือนเนื้อสัตว์เมื่อปรุงสุกเท่านั้น แต่ยังมีคุณค่าทางโภชนาการมากกว่าผักคะน้าถึง 2 เท่า โดยปกติแล้วจะเป็นแบบแห้งหรือทั้งใบ และบางครั้งก็เป็นแบบผงหรือผสมอยู่ในเครื่องปรุงรส ผักกาดทะเล เพราะมีสีเขียวเข้มและเป็นใบ มันจึงสมบูรณ์แบบในการใช้แบบดิบสำหรับการทำซุปและสลัด แต่ถ้าคุณเอามันมาทำอาหารก็อย่าต้มนานเกินไปล่ะ ไม่งั้นมันอาจจะมีรสขมเล็กน้อย วิธีที่ง่ายที่สุดในการทำให้อาหารจานโปรดของคุณน่าอร่อยยิ่งขึ้น คือแค่โรยสาหร่ายผักกาดทะเลหั่นไว้ด้านบน อูมิบูโด เรียกอีกอย่างว่าสาหร่ายพวงองุ่น และเป็นหนึ่งในสาหร่ายไม่กี่ชนิดที่ขายแบบสด อูมิบูโดมีลำต้นยาว มีกลุ่มใบเล็กๆคล้ายฟอง เมื่อคุณกินมันพวงสาหร่ายก็จะแตกในปากของคุณเหมือนกับคาเวียร์ ฉันเชื่อว่าตอนนี้คุณมีคำถามอยู่ข้อเดียว ฉันจะเพิ่มมันลงไปในอาหารปกติของฉันได้ยังไง นี่คือสูตรอาหารที่ง่ายสุดๆที่จะช่วยคุณได้ มายองเนสสาหร่าย เพียงใส่สาหร่ายผงลงในมายองเนสปกติแล้วคนให้เข้ากัน ตอนนี้คุณก็มีทางเลือกที่ดีต่อสุขภาพไว้ใช้แทน spread และ dip ปกติของคุณแล้ว เหมาะสำหรับกินกับแซนด์วิชและมันฝรั่งทอด สมูทตี้สาหร่าย คุณต้องใช้สาหร่ายวากาเมะแห้ง 1 ช้อนโต๊ะ เม็ดแฟลก 1 ช้อนโต๊ะ กล้วยแช่แข็งหั่น 1 ลูก แอปเปิลหั่น 1 ลูก และนมอัลมอนด์ 1 ถ้วย คุณยังเพิ่มผงโปรตีนวานิลาอีก 2-3 ช้อนได้ด้วย ปั่นส่วนผสมทั้งหมดเข้าด้วยกัน และขอให้อร่อยนะ ข้าวโอ๊ตกับสาหร่าย ใส่เนยในกระทะรอให้ละลาย จากนั้นใส่ข้าวโอ๊ตและผัดจนสุกเหลือง หลังจากนั้นเติมน้ำ2ถ้วยตวงและปิดฝา เมื่อน้ำเดือดให้ตั้งไฟอ่อนๆ แล้วต้มเป็นเวลา 10-15 นาทีจนข้าวโอ๊ตสุกนุ่ม เมื่อได้ที่แล้วราดด้วยซีอิ๊ว น้ำมันงา เมล็ดงา ต้นหอมซอย และพาสลีย์ ปิดท้ายด้วยการบดโนริปิ้ง1แผ่นโรยที่ด้านบน เอาล่ะ ตอนนี้ฉันหิวแล้ว คุณล่ะ?